วันนี้พี่เอกจะเข้าไปช่วยเหลือเพื่อนๆของเรานะพี่ฝนนะ
เพื่อนของเราถูกจับตัวไปเหรอ
ใช่แล้วมีคนไม่ดีข้างหลังอ่ะจับตัวเพื่อนของเราไปด้วยนั่นน่ะ
โอ้แบบนี้ไม่ดีต้องแจ้งคุณตำรวจแล้วล่ะ
แต่ว่าตอนนี้เราแจ้งคุณตำรวจไม่ได้เพราะในเกาะมีเราแค่2คนเท่านั้น
โอ้เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะต้องเป็นตำรวจไปช่วยเพื่อนเรา
ถูกต้องพี่เอกจะไปจัดการพวกนั้นพี่ฝนมาช่วยหน่อยเร็ว
มาแล้วค่ะตอนนี้พวกเราจะต้องไปช่วยเหลือเพื่อนเรา
แล้วเธอ2คนมีแค่ไม้อันเล็กๆแค่นั้นเองเหรอ
ใช่แล้วฉันมีแค่กิ่งไม้
ใช่แล้วถึงเราจะมีแค่กิ่งไม้แต่เราต้องการสู้เพื่อไปชนะแล้วก็พาเพื่อนเราออกมา
นี่แน่กิ่งไม้มีพลังมากเลย
ฮะกิ่งไม้สู้ชนะเขาด้วยพี่ฝน
นี่งานสุดยอดไปแล้วพวกเรา
ไปเร็วไปเร็ว
เฮือบเฉิบมาแล้ว
พี่ฝนนี่จัดการคนทางขวาด้วยนะ
หาคนทางขวาหาได้เลย
นี่นี่แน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 ่
นี่แน่ทำแบบนี้ไม่ดีแล้วปล่อยเพื่อนเราออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ปล่อยเพื่อนเราออกมาเดี๋ยวนี้
ปล่อยออกมาเลย
รู้สึกว่าพวกเขาเนี่ย จะไม่สู้กับเราอย่างจริงจังเลยพี่ฝน
เขาออมมือให้เราเหรอ
เขาน่าจะออมมือให้เรานะ
จริงเหรอ
นั่นใกล้ถึงแล้วข้างหน้านั่นน่ะมีราชาแห่งความมืดอยู่
ฮะ ราชาแห่งความมืดเหรอ
ใช่เขาโผล่เข้ามาในเกาะนี้แล้วก็จับตัวเพื่อนเราไปขังไว้
โอ้แบบนี้ราชาแห่งความมืดนี่นะพวกเราจะต้องจัดการให้ได้เหรอ
ใช่แล้วเราจะต้องส่งเขากลับไปในดาวแห่งความมืดซะ
มาพวกเราตอนนี้เรามีพลังเพิ่มยังอ่ะ
พี่เอกอยากได้โบ้ตัวนี้มาช่วยจังเลยอ่ะ
ฮะเรามีเพื่อนมาช่วยเหรอ
ใช่แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีนะสิ
ฮะทำไงดีอ่ะ
งั้นเราก็ต้องจัดการเขาไปก่อน
จัดการกันเองไม่เป็นไรมาเร็วเข้า
เดี๋ยวก่อน
หาอะไรอยู่งั้นเหรอ
พี่เอกได้การเคลมของมาด้วย
โอ้มีเคมของได้อะไรมา
ได้ของมาแต่ยังไม่รู้ว่าเอามาทำอะไรนะสิ
โอ้งั้นเอาอย่างนี้เราไปช่วยเพื่อนเราก่อนดีกว่า
อ๋อพี่เอกได้พลังสายฟ้าเพิ่มเป็น100กว่าแล้วพี่ฝน นี่ขอหมุนตรงนี้ก่อนนะ
ได้เลย
อยากได้สัตว์เลี้ยงตัวนั้นจังเลย
ได้อะไรมา
ได้ถ้วยรางวัล 40%
อ่ะงั้นเราก็ไปช่วยเพื่อนก่อน
ช่วยไม่ไหวพี่ฝนเดี๋ยวขอนี่หาสัตว์เลี้ยงมาช่วยก่อนนะ
อ่ะตกลงว่ายังไงกันแน่พวกเรา
ก็ช่วยไม่ได้อะดี
พลังไม่พอเหรอ
ราชาแห่งความมืดเขามีพลังเยอะกว่า
เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีตัวช่วย
มาแล้ว
อ๋อนี่เพื่อนปุ๊กปิ๊กแมวส้ม
แมวส้มเนี่ยนะ
ใช่แมวส้มมาแล้ว
เดี๋ยวยังเหลืออีก
นี่ก็แมวส้มเปล่า
ไม่ใช่นั่นกวางพี่ฝน
อันนี้กวางเหรอ
ผมเห็นได้กวางมาเลยอ่ะ
เดี๋ยวเปิดใหม่ อ๋อ
โอ้
อันนี้ teddy bear
ได้ทั้งแมวทั้งหมีแล้วก็ทั้งกวางเลย
อ๋อสุดยอดไปเลย
โอ้กวางก็มีพลังคูณ 1.6 นะ แมวคูณ 1 แล้วก็อ้าว อันนี้คูณ 0.5 เองอ่ะ
งั้นเอาอย่างนี้ตอนนี้เรามีพลังแล้ว
เราก็ต้องไปช่วยเขาแล้วนะพี่ฝนนะ
ถูกต้อง
พี่คิดว่าคราวนี้เพจต้องช่วยเพื่อนๆออกมาได้แน่นอน
ถูกต้องเพราะว่าพี่ฝนมีพลังเยอะมาก
ก่อนอื่นเนี่ยขอซ้อมมือก่อนนี่สู้กับราชาแห่งความมืดไม่ได้พลังเขาเยอะ
เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีกิ่งไม้ที่มีพลังเพิ่มเติม
จริงๆอยากใช้อย่างอื่นเหมือนกันแต่ยังไม่มีตังค์
ทำไงอ่ะ
เอาละ ต้องเก็บตังค์ไปเรื่อยๆก่อนพี่ฝน
เก็บก็เก็บ
นี่ตอนนี้พี่เอกตีจนมีพลัง 1,600 แล้วมา
โอ้โหนี่คือราชาแห่งความมืดทุกคนเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวก่อนพี่ฝนหายไปไหนน่ะ
ก็พี่ฝนช่วยเพื่อนได้แล้วยังมีเพื่อนอีกหลายคนรอให้เราไปช่วยอยู่นะ
อ๋อตอนนี้เรามีอุปกรณ์เสริมแล้ว
พี่เอกจัดการซื้ออันนี้มาแล้วเขาเรียกว่าอะไรนะดาบไม้
มีดาบไม้มา
จากนั้นเนี่ยเราก็สามารถจะเอาชัยชนะของเราที่ได้เนี่ยไปอัปเกรดออร่าได้ด้วยแต่ว่าไม่มีตังค์
อ๋อทำไงอ่ะ
เราก็ต้องเนี่ยเราต้องตีไปจนถึง 2,500 ถึงจะเปลี่ยนเป็นดาบเหล็กได้อะ
โอ้มีดาบเงินดาบทองแถมดาบไดมอนด์ก็มีแห
ดาบแบบอีเทอร์แบบ mythic ก็มีหมดเลยแต่ว่าแพงเกินไป
งั้นเอาอย่างนี้เราจะต้องรีบไปช่วยเพื่อนของเราแล้ว
นี่พี่เอกซื้อแล้วนะ50โห ดูสิดาบของพี่เอกเรืองแสงสีฟ้า
อ๋อดาบเรืองแสงเหรอ
แสดงว่าจะต้องมีพลังเพิ่มขึ้นแน่นอน
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยฉันที
เดี๋ยวพวกเราไปช่วยนะ
พี่บอลคิดว่าเราควรเลิกซื้อของแล้วรีบไปช่วยเขาดีกว่า
นี่ไงครั้งเดียวเองนี่ตีแค่ทีสองทีเองพี่ฝน
ไม่มีทางยังไงซะหัวหน้าของฉันก็เก่งกว่านาย
ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเราชนะไปหลายรอบแล้ว
อ๋อจริงเหรอ
จริง
ฉันคือราชาแห่งความมืด
ชนะและช่วยเพื่อนกันดีกว่า
โอ้เพื่อนของเราออกมาแล้ว
ด่านถัดไปเปิดออกมาแล้วพี่ฝน
ด่านใหม่
โอ้ด่านอะไรกันเนี่ย
ด่านแห่งทะเลทราย
เดี๋ยวก่อนนั่นคือโจรสลัด
เอาไม่ใช่ทะเลทรายเหรอ
นี่ไงเป็นชายหาดน่ะ
อ๋อเป็นเกาะนั่นเอง
ตอนนี้พี่เอกมีอยู่ 154
โอ้ที่นี่เขามีเพื่อนสัตว์เลี้ยงแปลกๆนะ
เราสามารถเอาเพชรสีแดงนี่มาซื้ออะไรได้ด้วยเนี่ย
คืออะไรก็เหรอ
อัปเกรดตัวเองได้ด้วยนะพี่ฝน
อัปเกรดพลังเหรอ
อัปเกรดพลังของเราเดี๋ยวขอหมุนก่อนหมุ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 น
หมุนไปเหรอ
ในที่สุดก็ได้รอบแห่งการหมุนได้มาอีก 24%
อ๋อดีจังเลยได้สายฟ้ามา
ดวงพี่เอกไม่ดีเหมือนพี่ฝนนะพี่ฝนได้เพื่อนสัตว์เลี้ยงตัวสีฟ้าในนั้นมาด้วยนี่
ใช่แล้ว
เอาละตอนนี้พี่เอกจะจัดการแล้วนะ ก่อนอื่นขอฟาร์มก่อนพลังเขา 20,000 เลยพี่ฝน
อ๋อนี่คือคุณโจรสลัดใช่หรือเปล่า
ใช่แล้วอันนี้เป็นลูกน้องโจรสลัด
อ๋อเพราะฉะนั้นเราจะต้องไปช่วยเพื่อนของเราที่ถูกจับไว้ให้ได้แหละ
ใช่แต่ว่าพี่เอกอัปเกรดเป็นดาบเหล็กมาแล้ว
ฮึบเฉิบฮึบเฉิบ
คราวนี้ต้องจัดการเขาได้แน่นอน
ฉันคือราชาโจรสลัด
ราชาโจรสลัดอยู่ข้างหลัง
อ๋อฉันพูดผิดไปฉันคือลูกน้องราชาโจรสลัด
เอาละต้องรีบจัดการก่อนที่ฝน
มาแล้ว
แล้วก็ไปช่วยเหลือเพื่อนของเราออกมาให้ได้
ตรงนี้เขามีประตูไม่ให้เข้า
มีประตูไม่เข้าเราก็โดดข้ามได้พี่ฝน
จริงเหรอ
จริงมาฮึบ
ฮึบโอ้เป็นกับดัก
เฮ้ยจัดการซะเลย
ฉันคือราชาโจรสลัด
ต้องจัดการราชาโจรสลัดคนนี้แล้วไปช่วยเพื่อนเราออกมา
ขอบใจมากเลยนะที่ช่วยฉันเอาไว้นะ
ในที่สุดพี่เอกก็ชนะแล้วตรงนี้ขออัปเกรดอันนี้ก่อนแล้วกันนะ
อัปเกรดอะไรงั้นเหรอ
มีอยู่400เท่านั้นพี่เอกก็จะมาอัปเกรดเฮ้ย ดวง นี่ไง อัปเกรดดวง
โชคชะตาเหรอ
ใช่ ดวงอย่างเดียวเลย เราต้องมีดวงที่ดีขึ้นเท่านั้น
อ้าวแล้วไม่ต้องมีพลังเหรอ
พลังไม่สนใจ สนใจแต่ดวง
ทำไมอ่ะ
อ้าว ดวงดีไว้ก่อน
ดวงดีไว้ก่อน
เผื่อเราจะได้หมุนได้เพื่อนสัตว์เลี้ยงดีๆไง
อ๋อเป็นแบบนี้นี่เอง
ใช่ พอเรามีเพื่อนสัตว์เลี้ยงดีๆ เราก็จะเก่งขึ้นด้วย
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เราอัปเดตเรียบร้อยแล้วอัปเกรดแล้วเราไปสู้กันดีกว่า
เดี๋ยวก่อน อันนี้มีการอัปเกรดเพื่อนให้กลายเป็นสีทองได้ด้วยพี่ฝน
โอ้อัปเกรดโบ้ไหมอ่ะ
ใช้ตัวเดิม5ตัวเลยนะ
มาแล้วค่ะตอนนี้พี่ฝนฝึกวิชาอยู่
โอ้ เท่าไหร่แล้วน่ะ
เยอะเยอะเหมือนกัน
โอ้ 17,000แล้วเหรอ
ใช่พลังอย่างเยอะ
พี่เอกเพิ่งจะได้ 4,000 เอง ทำไมพี่ฝนฟาร์มเร็วแท้
พี่ฝนมาฝึกซ้อมอย่างเดียว
อันนี้ต้องเคลม โอ้ ถ้าเราเพิ่มเพื่อนเข้ามาบอกว่าแนะนำเพื่อนไป5คน พี่เอกจะสามารถมีเพื่อนสัตว์เลี้ยงตัวนี้ได้นะ งั้นเพื่อน เราเพิ่มเพื่อน ไม่ใช่เพิ่มเพื่อน เราแนะนำเพื่อน5คน นี่ เสร็จเรียบร้อย เราก็เคลมได้เลย
อ๋อเคลมได้เลยเหรอ
เคลมได้เลย
โอ้แบบนี้ดีจัง
อยู่ไหนเนี่ย โอ้โห สายรุ้งเลยพี่ฝน
อ๋ออย่างนี้เราก็สามารถช่วยเพื่อนของเราได้อย่างสบาย
โอ้โห ดูสิ อย่างเท่เลยอ่ะ
เอารีบเร็วเข้า
เขาเป็นมังกรอ่ะ
โอ้เท่มากเลย
เดี๋ยว ไปลุยดีกว่า
อ่ะนี่คือมังกรผู้น่ารัก
ตอนนี้พี่เอกซื้อดาบสีทองมาแล้ว โอ้โห
ได้ดาบสีทองแล้วเหมือนกัน
2ที โอ้โห 2ทีเอง
โอ้แบบนี้โจรสลัดเราก็ไม่กลัว
ใช่แล้ว คราวนี้เราไม่ต้องกลัวโจรสลัดแล้ว เราไปช่วยเพื่อนเรากันดีกว่า
มาแล้วเข้าพวกเรา
ฮึบ อึบ อึบ สู้ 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 นั่นไง ต้องไปช่วยเพื่อนให้ได้
ช่วยได้แล้ว
ออกมาได้เลยจ้า
โอ้ดีจังเลยนะวันนี้พี่ฝนสามารถช่วยเพื่อนได้หลายคนแถมเปิดคุณสารเลี้ยงได้เป็นแม่มดด้วย
ประตูถัดไปก็เปิดแล้วด้วยเหมือนกันพี่ฝน
โอ้ที่นี่คือดินแดนอะไรนะพวกเรา
เหมือนจะเป็นถ้ำคริสตัลนะ
อ๋อถ้ำใต้ดินเหรอ
อันนี้คือเครื่องอะไรกันน่ะ เดี๋ยว พี่เอกสามารถเพิ่มเพื่อนสัตว์เลี้ยงเข้าไปแล้วบอกว่าอีก6ชั่วโมง
หมายความว่า
เขาจะกลายเป็นประเภทวอย พี่เอกไม่รู้เหมือนกันอาจจะตัวใหญ่ขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
น่าจะมีพละกำลังเพิ่มขึ้นด้วย
แล้วก็ตอนนี้ 3,000 เลยเหรอ โอ้ ที่นี่ทำไมของแพงจังเลย
ราคาแพงน่าดู
700 งั้นหมุน 700 แล้วกัน
จะได้อะไรออกมา
จะได้เพื่อนมาอีก3โตเลยนะ ถ้าเราหมุนที่ 700 อ่ะ
โอ้อันนี้คือคุณนกเหรอ
นกสีฟ้า
โอ้น่ารักจัง
พลังเท่าไหร่อ่ะ 5.6 โอ้โห เยอะมากๆ
น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย
แล้วก็หมุนอีก2อัน ดูซิจะได้ใครมา คุณหนู
โอ้คุณหนูที่อยู่ในเหมืองเหรอ
ใช่ Miner Mouse 5.9 เลยเหรอ โอ้โห
พลังแรง
พลังแรงกว่าคุณนกอีก
งั้นเอาอย่างนี้เรารีบไปช่วยเพื่อนคนต่อไปกันดีกว่า
เดี๋ยวเอกจะรีบไปช่วยนะ ตอนนี้ พาคุณหนูมาช่วยเราก่อน
คุณหนูนี่เขามีพลังอย่างเยอะเลยนะเนี่ยเยอะกว่าคนอื่นอีกอะ
นี่ไง มีหนู2 แล้วก็มังกร1 เอาแล้วนะ เดี๋ยวก่อน
นั่นไงในเหมือง
นี่พวกโจรภูเขาอ่ะ
อ๋อในเหมืองเหรอ
ใช่โจรภูเขาที่ยึดเหมืองนี่ไปอ่ะ
โจรในเหมืองต่างหาก
ใช่แล้วก็เขาอยู่บนภูเขาไม่ใช่เหรอ
โจรในเหมือง
โจร
โจรบนภูเขาก็ต้องอยู่บนภูเขา
อะไรของพี่ฝนเนี่ย
ก็คือโจรที่อยู่ในเหมือง
เอาละ ฉันจะมาช่วยเพื่อนหลบไปเดี๋ยวนี้
ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย
เดี๋ยวพวกเราจะเข้าไปช่วยเดี๋ยวนี้แหละพี่ฝนไปไหนแล้วเนี่ย
เอาพี่ฝนมานี่ก่อนมาเปิดไหนนี่ก่อนหาไม่เจอเนี่ยหาไม่เจอเหมือนกัน
มานี่เร็ว
เดี๋ยวหาไม่เจอเดี๋ยวอยู่ทางไหนนี่
อยู่ทางนี้แล้วเนี่ย
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้โหแล้วพี่ฝนไปฟาร์มมายังไงเนี่ย 80,000 นะฮะ
นี่ไงตั้งใจอยู่เมื่อกี้เนี่ย
นี่ฟาร์มอย่างเดียวไม่มีการอัปเกรดอะไรเลยเหรอ
ไม่อัพอะไรทั้งนั้นเสียเวลา
โอ้โหฟาร์มซะ 80,000 แล้วเกือบแสนแล้ว
มาแล้ว
นี่ของเพจขนาดแค่เท่านี้เองยังชนะเลยพี่ฝน
นี่ไงพี่ฝนก็ชนะ
ดูดิ 80,000 กับ 18,000 อะทุกคน
มาแล้วมาแล้ว
เหลืออีกแค่2คน
ฮึบ
นั่นอะไรอะพี่ฝน
ฮะพลังเข้าอ่ะ
ไม่ใช่สิดูหัวหน้าของเขาสิเขาไม่ได้เป็นคนนะหัวหน้าน่ะ
ไหนอ่ะ เขาเป็นก้อนหินเหรอ
นั่นน่ะน่าจะเป็นโกเลม
อ๋อเขาเป็นโกเลมจริงด้วย
เป็นโกเลมก้อนหินน่ะ
โอ้แสดงว่าเขาจะต้องมีพลังเยอะแน่นอน
เดี๋ยวขอเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยโอ้โห
ฉันคือหัวหน้าที่อยู่ในเหมือง
รู้สึกว่าพลังเขาจะล้านหนึ่งเลยนะเนี่ย
ใครก็ได้ช่วยฉันทีค่ะ
เดี๋ยวผมเข้าไปช่วยนะครับไม่ต้องกลัวนี่ตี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 
โอ้พลังของพวกนายสองคนนี่เยอะเหลือเกิน
พลังต้อง1 ล้าน
อ๋อพลังมากมายขนาดนี้เราสู้ได้ไงอ่ะ
ในที่สุดเราก็ช่วยเพื่อนเราได้แล้ว
โอ้สำเร็จแล้วโอ้โหเดี๋ยวก่อน ทำไมมีออร่าฟุ้งฟิ้งน่ะ
ซื้อไงซื้ออีกแล้วเนี่ย
มาซื้อมาจากไหนอ่ะ
ซื้อเลยเป็นออร่าแบบไฟพี่ฝน
โอ้อันนี้เราใช้พลังเราซื้อในนี้ได้เลยใช่ป่ะ
เราใช้นี่ถ้วยรางวัลของเราเนี่ยไปซื้อ
โอ้แบบนี้ก็ดีเลยเดี๋ยวพี่ฝนไปซื้อมา
ถ้วยรางวัล 1,000 ซื้อเฉยเลย
โอ้ถ้วยรางวัล 1,000 นะ
ใช่แต่ว่านานเหมือนกันนะกว่าจะถึง 1,000 เนี่ย
ฮึบเฉิบมาแล้ว
เอาละนี่โหคนนี้ดูดิพลังแค่ 23,000 แต่ว่าตีได้แรงพอๆกับพี่ฝนเลยนะ
เดี๋ยวพี่ฝนจัดการคนข้างในแล้ว
แล้วพี่ฝนน่ะพลังยัง 80,000 อยู่เลย
เดี๋ยวพี่ฝนไปถึงคนข้างในแล้ว
ทำไมไม่คิดจะซื้ออะไรเพิ่มเติมบ้างเนี่ย
ไม่ซื้อแล้วแค่นี้ก็เหลือเฟือ
จะ100,000แล้วนั่นน่ะ
เอาแค่นี้ก็เยอะแล้ว
พลังเยอะอย่างนี้ก็ดีนะได้เปรียบอะ
ฮึบเฉิบ
นี่
จัดการเลย
คราวนี้จะต้องไปช่วยเพื่อนให้ได้
ฮึบเฉิบ
ยังเหลืออีกหลายด่านที่เรายังสู้ไม่ไหวพี่ฝน
ทำไมพวกเขาถึงมีพลังเยอะขนาดนี้น่ะ
เขาจะพลังเยอะขึ้นเรื่อยๆตามด่านที่เราไปต่อสู้นะสิ
ตอนนี้เรามาถึงอันนี้แล้วโกเลม
นี่ไงพี่เอกตีเขาได้แรงมากขึ้นเห็นเปล่า
โอ้ใช่เลย
ดูสิเพื่อนยืนร้องไห้อยู่ในกรงขังเดี๋ยวพวกเราจะไปปล่อยนายออกมาเป็นอิสระเองนะ
ขอบใจพวกเธอสองคนมากเลยนะ
ในที่สุดวันนี้เราก็ช่วยเพื่อนๆของเราได้มากมายเลยนะเนี่ย
ถูกต้องงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเป็นคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย